เรียนเชิญนายสวิงจันทาภูลผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง เรียนเชิญนายวิเชียรท่าดีสมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง เรียนเชิญนายชาตรีใจทองผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม เรียนเชิญนายอติพลชุ่มมงคลผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้า เรียนเชิญนายณัฐพงศ์กปะหะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หก เรียนเชิญนายอดิศักดิ์เดชวงศาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปด เรียนเชิญนายรณฤทธิ์ อินแก้วผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้า เรียนเชิญนายอุทัยสร้อยแสงผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบ และเรียนเชิญนายทวินเชิญแก้วผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบเอ็ด
กราบนิมนต์พระมหาเถระจำนวนสิบรูปได้โปรดเมตตาขึ้นพิจารณาชักผ้าไตรบังสุกุลดังนี้ หนึ่งพระครูไพโรจน์ธรรมสาธก เจ้าคณะตำบลแม่จัน สองพระครูอภิวัตวาทีเจ้าคณะตำบลแม่คำเขตหนึ่ง สามพระครูประภาสพนารักษ์เจ้าคณะตำบลสี่คำ สี่พระครูเกษมอัมพวัน เจ้าคณะตำบลจันจ้วใต้เขตสอง ห้าพระครูสุภัทรโพธรัตน์เจ้าคณะตำบลสันทราย หกพระครูอรุณโชติวัฒน์เจ้าคณะตำบลจอมสวรรค์ เจ็ดพระครูสิริพัฒนเมธีเจ้าคณะตำบลป่าซาง แปดพระครูสุภัทรธรรมโกวิทเจ้าคณะตำบลสี่แม่คำเขตสอง เก้าพระครูประสิทธิ์ปุญญาคมเจ้าคณะตำบลจันจ้วใต้เขตหนึ่ง และสิบพระครูวิสุทธิ์จันทวงศ์เลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอแม่จัน กราบนิมนต์พระมหาเถระทั้งสิบรูปด้วยความเคารพนบน้อมครับ กราบในเมตตาพระมหาเถระทั้งสิบรูปด้วยความเคารพนอบน้อม กราบขอบพระคุณตัวแทนท่านผู้มีเกียรติทั้งสิบท่านที่ได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลในชุดที่สองครับ
การลำดับต่อไปนั้นเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลในชุดที่สาม ในการนี้จะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติจำนวนสิบท่านดังมีรายนามดังต่อไปนี้ เรียนเชิญนางสาวปิยรัตน์ ติยไพรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตัวแทนเชียงราย เรียนเชิญนาย